เดี๋ยวเดี๋ยวราชามวยไทยนี่มันคนดังนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนคุ้นๆว่า ว่าเคยเจอตอกตอกนะ เจอคนดังนี่หว่า ตาน้องคนดังเข้าตี้น้อง
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
ตาน้องคนดังเข้าตี้น้อง ก็ว่าอยู่ คนดังเข้าตี้ว่ะน้อง
ราบศัตรูให้สิ้น
ต้ามึงบอกว่าเกมนี้จะเปิดไหมมึงยังไม่เปิดเลยนะน้องนะ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
ใช่ครับ เอฟ ซี แรดเหมือนกันครับบอกเลย บอกเลยว่า เอฟ ซี แรดเหมือนกันครับ <laughs> เคยเจอ เชี่ยไม่คิดว่าจะเจอพี่นี่เอ้ยไม่ไม่คิดว่าพี่เขาจะเข้ามาตีเราเนี่ยจริง ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรไงเห็นแค่เอ็นเอสอาร์ แต่พอตามหลังมาราชามวยไทยเพิ่งอ่านหน้าเกมมาแก เจอคนดังเฉยเลย เอาแล้วจริง โหเสียนกครับเสียนก
ลองชิมนี่ดู
เขาเขาน่าจะรู้แล้วนะว่านะเขาจบล่างอ่ะ
ขอเช็คระยะหน่อย
อืม ถ้าจบบนเขาดิ มันเรียกไงมันก็เหมือนกันนะเนาะ
โจมตี
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เหมือนเขาขึ้นนะ น่าตายมากเลยอ่ะแพนด้า ไม่มีนะไม่มีตัวอยู่ในพุ่มนะเช็คละ เดี๋ยวเกมนี้ยืน safe safe ให้
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลองชิมดิดู ขอเช็คระยะหน่อย
Dragon and Slayer have appeared.
ลองชิมดิดู นี่แค่เบาๆ
First blood.
สวยน้อง
ขอเช็คระยะหน่อย ลองชิมดิดู
ทักเลยทักเอ้ยมังเลยมังเลยน้อง ทักแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เบาๆร่างกายต่อสู้สักหน่อย
มีคลิปเล็กเกิดอ่ะโทษคลิปเล็กได้ปะ เนี่ยเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ สวยครับสวย
เข้าคุณธรรม
ตัดคลิปใกล้ๆตัดหมดอ่ะตอนนี้
ขอเช็คระยะหน่อย
An ally has been defeated.
เขาจะลุมกระทืบ เอฟ ซี เลยเอ้ยพี่ น้องๆ เอฟ ซี เขาจะลุมกระทืบพี่แล้วอะพี่เจ
アレス、みんなやっちまえ。
ขอเช็คระยะหน่อย
ผมพูดตรงๆเลยเขาจะลุมกระทืบพี่แล้วพี่จริง
Slayer.
แทงเอา
เขาขาดไม่เข้าไปนี่ผมบอกเลยเขาลุมกระทืบพี่แล้วนะพี่จริง
คือท่าไม้ตายของข้า
アレス。
ขอเช็คระยะหน่อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ขอเช็คระยะหน่อย
แล้วไปขึ้นบนกัน
โจมตี
An enemy has been defeated.
น่าสนใจป่ามันจัง
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
เอื้อเรียบร้อย
Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
แม่งเอ้ย เยอะจัดเลยเยอะจัดเลยอ่ะขึ้นสี่ตัวเกินไป
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ต่อยอีกเม็ดสองเม็ดก็ตายแล้วนะพี่ เขากดล้างฟรีนะนะ
รอก่อนกำลังไป โจมตี
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ขอเช็ค ระยะหน่อย
สายแล้ว ถอยครับพี่
An ally has been defeated.
เดี๋ยวซ้าย ป้อมซ้ายป้อมก่อน ขอตัวป้อมก่อนนะ
Your team has destroyed a tower.
แล้วแล้วแล้วมันขึ้นมาแล้วถอยด้วย
วิ่งเบาๆ
พี่พี่กลับกลับกลับ
ถอย
Nice
พี่
สักหน่อย
assisting.
โซก้ามาด้วย สลับดีไหม <laughs> สลับไปช่วยอะไรอ่ะตอนนี้ไม่ไม่น่าต้องสลับเนาะ
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
เฮ้ยเชี่ยไม่ตาย
ขอเช็คระยะหน่อย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เมดระวังคีบหาย
An enemy has been defeated.
สวยครับ ทีมเรามีแต่คนตึงๆอ่ะตึงกันเกินแต่ละคนเฮ้ย
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ล่าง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 นะขอรับหน่อยเดี๋ยวขึ้นไปรับบอลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตาน้องเมื่อไหร่มึงจะเปิดไมค์ก่อนกูถามกูถามจริงมึงบอกมึงจะเปิดไมค์ตั้งแต่ชาติที่แล้วเป็นูชาตินี้แล้วนะน้อง
ลองชิมดิด นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
<coughs> ผมตีนี่ได้นะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Dragon has been defeated.
ครับ
เลือดนักสู้ในตัวข้ามันพุ่งพล่านสุดๆ
ทำหมดป่าได้เลยนะ
ขอเช็คระยะหน่อย
โอ้โหเกิดไม่เกิดนี่บอกเลย
You have defeated an enemy.
ให้เปิดอันติตอนมันตอนตอนตอนฮายาเตะอันตินะครับ
ลองชิมดิดู
ผ่านมาแล้วครับผ่านมาแล้ว
An enemy has been defeated.
Nice assist.
หายไปสวย
Double kill. An ally has been defeated.
อุ้ย เกินแรงเกิน <laughs> ช็อตเดียวเลย
Triple kill! Your team has destroyed a tower.
ป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ขอเช็คระยะหน่อย
Ultimate!
สวยสวยครับ
Double kill!
ตึงเชียร์บอกเลย
ขอเช็คระยะหน่อย
アレス。
แล้วแต่แต่ละตัวแต่ละตัวทีมเราคือแบบ
An enemy has been defeated.
โอกาสโดนแบนโคตรน้อยอะ
アレス、
มามาเลยมาเลยเก็บเข้ามาเลย
行くぞ。
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ไปยืนซอย
Holy Dragon has been defeated.
อย่าห่างๆขอส่งหน่อยแล้วกัน ไปล่างเลยก็ได้นะไปดาร์กไปดาร์กกัน
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
เพราะเขาน่าจะขึ้นบนไปเคลียร์คลิปกันเยอะหลายคนอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทำไมล่ะ
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
โดนยิงต่อทับบ้านเนาะ มามามายืนให้ผมหน่อย ขอบคุณครับ
ผู้ขอเช็คระยะหน่อย
ก็แตกก็ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ฮู้ฮู้ฮู้
Slayer has been defeated.
Shut down. An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ต้องเข้าแทงป้อมนะ
An ally has been defeated.
เก้าแปดเจ็ดหก
ขอเช็คเอาคุณธรรม
Bloodbath!
สวยครับ เป็นการดักที่สวยครับพี่ ดักซอฟเสิร์ฟให้พี่พี่เขาหน่อย สวยดันสวย
Dominating!
ยกนี้ข้าขอแล้วนะ
An enemy has been defeated.
สวย
An enemy has been defeated.
สวย หายหมดเลยสวย สวยพี่เอ่อ ตีบนพร้อมกลาง งั้นผมตีกลางนะพอเขาไปกันบนกัน
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เอาล่างก่อนไหม
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงิน รางวัลให้
เอาล่างก่อนไหม
Your team has destroyed a tower.
ป้อมศัตรู แตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
พี่ม้าผมสุดจริง
Double kill.
Nice assist.
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ว่าเรียบร้อย
Legendary! Enemy double kill.
<laughs> มาตามยันบ่ออ่ะสุดสุดเกินพี่สุดเกินสกอร์ผมเหมือน roam ตัวที่สองอ่ะจริงตอนเนี้ยสามสามสิบ สกอร์ carry หรือ roam อีกเราเล่นอีก wave เดียวเราก็ชนะแล้วเนี่ยเลสตรงไหนน้องเดี๋ยวเตะอ้าวไม่ใช่เดี๋ยวอ้าวผมอ่านผิดผมอ่านเป็นคำว่านาคอส
skill ultimate
sorry ครับ <laughs> sorry
พร้อมแล้วโจมตี Abyssal Dragon
ผมนึก ว่านาคอสสมองมันเบลอ
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
ๆผมคิดว่านาคอสพูดอ่ะนาคอสมันน้องผมไงไอ้แล้วผมคิดว่านาคอสพูดอย่างเงี้ยเมื่อกี้ sorry ครับ
ลองชิมดิดู
ซอเลยครับจริง
Holy Dragon has been
นักสู้ตัวจริง
ไปไปครับไปเอา
defeated.
มาแล้ว
damage ล่างต่อเอ้ยไม่ไปเอาป้อมล่าง
An enemy has been defeated.
ซอย ซอย
Double kill.
ซอย ซอยซอยชอบกินหอมซอย
Triple kill.
ชอบกินหอมซอย
You have defeated an enemy.
ชอบกิน หอมซอย
An enemy has been defeated.
ซอยซอยซอยเอาซอย
นี่แค่บอบอ
ชอบกินหอมซอยอะซอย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 หมดปี
Victory!